สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสองแก้วคำเตยตำบลคำเตยเพื่อได้เลิศจังหวัดยโสธรนะครับ
ถึงว่าใส่
วันนี้เขาก็มาตะโรงพยาบาลออกมานี่ฮอดนี่กักรถไอ้วินเนอร์ก็มาพอดี ว่าสิมาสรงน้ำพ่อใหญ่เพิ่นเอาของมาฝากพ่อใหญ่มื้อนี้สงกรานต์ปีใหม่ไทยนำนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวสิสรงน้ำพ่อใหญ่อาจจะเบิ่งเทื่อๆนะครับบ่ได้เกินว่า
สะเทือน
เขาก็ออกงาน
นี่ยังคนหลังก่อนก็ยิ้มงุยงุยเลยนะ จากที่ยิ้มไม่เลย
โอ้ดารา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยดารา
สวัสดีครับ
โอ้ดาราปาด
ของแคมป์คำเตย พี่หน่อยก็ไปนอนเฝ้าน้องแคมปัสนะครับ
ป่วยครับผมก็ป่วย
เอา
พี่แคมป์ก็ป่วยเอ้ย
หัว
พี่หน่อยก็ป่วยนะครับ
หัวใจรั่ว
โง่หัวใจรั่ว
หัวใจ
ต้องการต้องต้องการคนดูแลไง
หัวใจรั่วตลอดเลย
อ๋อ
ใจเรื่องครับ
บ่ต้องบู้
เอา
เอ้ยปืนเลย
อะ
ปืนเลย
ปืนบ่มี
มันถึงได้ด้วยบ่ มันนั่งเยอะเยอะเลยแบบ
ตอนนี้ก็แคมป์ก็ เตรียมจากเตรียมการครับเตรียมการ
โอ้แต่งแต่งตัวรอแต่ว่ามือนี่ อาด
เอา บ่อันมีสุดอยู่ตัวเดียว ก็บ่ทันซักผ้าอยู่ ใช่
ที่กันศพ เราก็ได้น้ำมาแล้วนะครับ เอาใส่แป้งไป ใส่แป้ง โอ้ยังจะกินมันของ เอา
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
หอม
เนี่ยอ่านแล้วนะ
เอาไปใส่เลยมือกล่องก็ได้ โอ้
มุมกว้างเนาะ
น้ำคือของ
ย้ายไปเถอะพ่อใหญ่
อยู่พุ่นละวัดพุ่นละเขาสรงน้ำ
ใจเอา
รดน้ำดำหัวผู้เฒ่า
ดีมีแฮงเด้อพ่อใหญ่อยู่น้ำลูกแล้วหลานนั่นโดน
อืม
อยู่มันฟันยืนเงินทองหลายๆเด้อ
นี่
ให้พรก่อนไปเลย
ประมาณนี้รถเตี้ยอ๋ออ๋ออ๋ออยู่ดีไม่แห้งคือการสุขสำราญสำราญ
อืม เอามาไอ้บัด
อัน
ผลไม้ก่อน
บ่ได้ ผู้นั้นขอเลิกก่อนหมู่บ่ได้ ไปจัดตรงกันคักก็ได้เว้ย
เดี๋ยวสลับกันมาแหละ
สิได ขอมาก่อนอยู่ดอก
อืม
เออขอมันก็ให้มาดอก
ครับสุขภาพแข็งแรงเด้อครับอาจารย์
งานมันตรงกันเนาะ
อยู่หมั่นปันยืนนะครับ
เออขอให้สมพรของลูกน้อยปรารถนาที่ลูกเต้ามา เออสงน้ำสงในพ่อใหญ่ก็ขอให้พรนี่กลับขึ้นไปสู่ลูกลูกเต้าเต้าผู้ทุกคนเด้อ
ส่งน้ำเพิ่นนะครับ
ยังไงจ๊ะ งานต่อไปพี่น้อยนะครับ
เนาะเห็นหน่อยก็สิสงน้ำ
ลูก
หลานก่อนเด้อ
เขาบ่นั่น
ทรง
ร่างกายแข็งแรง
อืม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 เออผมพรจากเรา
ถอดกันเลยเสือไม่ของมันนะเพื่อน บ่ได้เลย
อะไรเนี่ยเขาระดับดาราเลยนี่นะเออเขาระดับผู้จัดการนี่
หมอนี่เป็นตะหดหลายๆเลย เกี่ยวมันหนา โอ้ ให้ทุกขีทุกขัง เงินไหลจ่องทองไหลมา ทุกคน
โอ้สิริมงคลดี
เออวันเกิดพอดีเลยพ่อใหญ่
เกิดพอดีพอดี
วันเกิดบอก วันเกิดกับปีทำแต่ว่าวัน
ครับ
เกิด
นั่งลงนั่งลงอีกกล้องว่า
วันนี้เป็นแต่ใส่ลีจ่อยนะมีคนนี้
นั่งลงนั่งลงกล้องว่าไงนะ
ผมยาวนะ เดี๋ยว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 คนละอันแล้วอันนั้นไม่กวดอันนั้นไม่กวด
กล้องเอาบ่ บ่ได้บ่นี่
อันนี้กับพนักงานใหม่
สมพร
เพิ่งเพิ่งบรรจุได้นะครับ
พรจากลูกหลานที่อวยพรพ่อใหญ่
น้องก๊อฟนะครับก็เพิ่ง
พรนั่นกลับคืนไปอยู่สุขีสุขขังหาสตังค์ให้หลายๆ
เพิ่งได้บรรจุนะครับ ทำงานอยู่ที่สนฟินแลนด์เหมือนกันนะครับผม
อ้าว
เจริญเจริญ
สุดยอดสุดยอดแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวออกไปวัดต่อป่ะนี่
บ่
เอา
จากขาดมันก็จะอยู่เกี่ยวมัน
ใช่บอกก็หรอ
เอาเอาถ่ายมือกล้อง
จะตัดเอามาเป็นคลิปเดียวพี่พี่
เป็นมือมือสงน้ำนะครับขุดตั้งหุ่น ครบถ้วนเลย
อืม
สงน้ำสงกรานต์ปีใหม่
ไอ้พี่ยังไงนะพี่ยัง
ของเขา เออ
อันนี้ครับ
อันนี้
พนักงาน
พนักงานทีมงานตัดต่อเพิ่น
อืม
ทีมงาน
ตัดต่อ
ไอ้เฮ็ดเด้อเฮ็ดเกือบหมดทุกอย่างอ่ะล่ะเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์นั่น
ตัดบ่ เออ ตัดก็ ตัดบ่ขาด
ตัดต่อ
แม่นครับ
ก็ตลกไปอีกอะ
ตัดแล้วก็ต่ออีกครับ
ใส่เอฟเฟกต์หัวซะแล้ว โอ้เอาเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวไปแล้วมัน
แมนเดี๋ยวจะเดินทางไปที่
ยังไปพอกันอยู่พุ่น
สารคามบ้านบีปทุมครับ
เจอกันที่
ไว้อยู่ดอก
ราปี
เอ้ยหยัง
ออกงานนี่มันนี่
ออกงานนอกครับ
เขาก็เสียละ
สารคาม
ครับ
หาบุคคลพอดี
เออกับมันมาจากไหนมันสิมามื้อ
คุยกันแล้ว
สิมามื้ออื่นอยู่
บวชมือใดก็คือ
ปวดมือเท่าไหร่เลย
ที่สิบแปด
โอเควันที่
สิบแปดนั่นสิไปวัดแต่ว่าสิบเจ็ดนั่นสิ
สิบแปดมื้อ
เออมืองาน
แห่
อ๋อโอเคครับโอเค
บวชสิบแปดแต่ว่าสิบเจ็ดเนี่ย
งาน
งาน
อืม
มาล่ำแคมสินะมาล่ำแคม
เจอกันตอนนี้
เอ้าก็มี
ไปสิได้ขึ้นพุ่นก่อนแล้วจังมาพี่
หามากันมาฉันบักเต้ยบักหญิงบักหนึ่งบักอีหยังแน่อยู่
ครับครับ
โอ้ก็เจ้าสิได้มาบ่เดี๋ยวพ่อใหญ่เอ้ยมันมือเดียวกันกับ
ครับ
เอาก็เว้าเขาบ่มาก็สร้างหัวเขาแหละ
เขาเจ้า
ถ้ามาก็ดี
เออ แค่นาทีแล้ว
หก
โอ้ก็หกนาทีนึง
จะไปซื้อของบ่ซื้อด้วยกัน
เออเออ เอาทีมให้เที่ยเดียวบึ้มรถ
เออเออ
เฮ็ดเอาบัดนี้
นี่
บูชา กองบุญแล้วก็สิไปลงไปซื้อ
เฮ็ดทองกองบ่
กองเดียว
เอาบ่เฮ็ดไหนเตียง
เอาเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็มาเฮ็ดรวมน้ำซื่อ
ต้องไปถ่ายต่อที่
แม่น แม่น
แล้วก็อย่าลืมพี่น้องนะครับฝากวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนี้นะครับ
ครับพี่น้องนะครับก็ตอนนี้ก็
เป็นงานบวช
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ไอ้อ้ายของแคมปัสเองนะครับ
พี่ เดี๋ยวจะเดินทางกันก่อนนะครับผม
สิได้ มาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเตรียมนะครับเฮ็ดบุญหาแม่ครับเพิ่นว่าเพิ่นสิบวชตั้งแต่โดนแล้วบ่ได้มีโอกาสบวชจักเทื่อนี่อายุซาวแล้วเพิ่นก็สิได้
แต่น้องๆสักปันนี่แหละผมถ่ายคลิปอยู่ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ สารคามนะครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีก
เว้ยแก้เสียอยู่มาทายอยู่
บวช ให้แม่อยู่
เอ้า มันบ้านครับ
ก็สิได้บวชให้แม่ให้หยังนะครับสำหรับที่นี้ก็ฝากพ่อพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวไว้ติดต่อไว้ติดตามกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ติ๊กต็อก ปิดแล้วบ่เนี่ยทางนี้
ดีแล้ว